สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด นะคะแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้รอพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่สิบเก้าค่ะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่สิบเก้านะคะเด่นรอบเช้าใจให้สี่และสามเด่นรอบบ่ายใจให้สองและหนึ่ง รอบเช้ามาศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง สามค่ะทุกคน เด่นมาเลขสี่นะคะทุกคนค่ะ เด่นมาทั้งสี่และสามพี่น้องใจว่าผิดแต่ว่าคู่สี่เข้าคู่หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะเข้าคู่ตัวเด่นคู่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ใจบ่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามาสามนะคะรอบบ่ายหลุดนะคะทุกคนจะให้สองและหนึ่งมาสามหกเจ็ด ศูนย์หกรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันก็หลุดพี่น้องสามมาหลักร้อยนะคะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ยี่สิบนะคะถ้าชอบ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบวันนี้รอบเช้าใจคำนวณมาได้อยู่ที่ห้าและสี่นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสามสี่ค่ะสี่ห้า สี่สอง สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่เก้า สี่สามค่ะเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะทุกท่าน สองนะคะสองห้า สองสี่ สองเก้า สองสาม สองหก สองศูนย์ค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ค่ะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง มาดูค่ะคู่ตัวเด่นนะคะห้าสี่สองหนึ่ง ห้าสองห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่สองสี่หนึ่ง สองกับหนึ่งรอบบ่ายนะคะสองห้าสองสี่ หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะคะทุกคนนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ขาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเรือสี่คู่นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะเลขสี่และเลขเก้านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นห้าสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้าห้า ติดคู่จะเด่นสี่ห้าห้าสี่นะคะสี่ค่ะ สี่สี่แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนสี่เก้าเก้าสี่ มักคู่ใดให้ไปกับน้ำพี่น้องสองกับหนึ่งรอบบ่ายนะคะกับสี่กับเก้าเป็นสองสี่สี่สองสองเก้าเก้าสอง ติดคู่ตัวเด่นสองสี่สี่สองหนึ่งค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้นะคะ เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลย สถิติกะมีเข้ามีหลุดคือกันทุกมือนั่นแหละพี่น้องคะ บ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ